สวัสดีครับกัลยาณมิตรผู้ติดตามรับชมทุกท่านนะครับพบกับช่องสื่อสาธารณะเพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชื่อช่อง M Property และชื่อที่สอง M Property หัวใจสีชมพูนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปในสาระการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับ การจัดตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรนะครับก็ จะประมวลจาก ประเด็นปัญหาอะไรต่างๆอุปสรรคอะไรต่างๆที่ผ่านประสบการณ์ของผมด้วยและผ่านประสบการณ์จากทีมงาน ผู้ที่เป็น partner หรือเครือข่ายนะครับในฐานะพี่น้องในวงการธุรกิจอสังหาริมทรัพย์หรือบริษัทบริหารจัดการที่ผ่านประสบการณ์ทางด้านนี้ก็นำมาประมวลและแชร์แลกเปลี่ยนให้กับทางทุกท่านนะครับที่เป็น ประชาชนโดยทั่วไปกัลยาณมิตรผู้ติดตามรับชมรวมตลอดถึงท่านที่มีบุญสัมพันธ์มาเจอกันนะครับจะได้รับ ทราบข้อมูลที่มันถูกต้องนะครับ ในส่วนของการจัดตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรนะครับสำหรับท่านที่รับชมผมมาก่อนหน้านี้นะเนื่องจากเป็นช่อง YouTube ที่ทำมาปีนี้ก็ก้าวล่วงปีที่เจ็ดและขึ้นสู่ปีที่แปดนะครับก็ผู้ติดตามก็ไล่ระดับเรื่อยมานะครับ ในการจัดตั้งจริงๆ เป็นกระบวนการนะครับต้องต้องบอกว่าเป็นกระบวนการตามพระราชบัญญัติหรือกฎหมายที่ใช้บังคับปัจจุบันนั่นคือพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดิน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับซึ่งมีการแก้ไขเพิ่มเติมเขาเรียกว่าเป็นฉบับที่สองในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับและสถานะในปัจจุบัน ก็จะมีการแก้ไขเพิ่มเติมนะครับเป็นฉบับที่สามตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนผ่านการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรที่รับหลักการในวาระที่หนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ก็ส่งกลับไปที่กรรมาธิการพิจารณานะครับเพื่อพิจารณารายละเอียด เมื่อพิจารณารายละเอียดเสร็จแล้วก็ต้องนำกลับเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบใน วาระที่สองและวาระที่สามต่อไป ก่อนที่จะนำขึ้นทูลเกล้า ต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อมีพระบรมราชวินิจฉัยและทรงลงพระปรมาภิไธยและประกาศบังคับใช้นะครับก็มีสาระในการแก้ไขฉบับที่สาม ก็พอสมควรนะก็เท่าที่ผ่านๆตาก็จะเป็นการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับ อันนี้ขอย้อนกลับมานะครับในส่วนของการจัดตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยกระบวนการต้องเข้าใจ concept ก่อน ส่วนของผู้จัดสรรคือกระบวนการที่ ผู้จัดสรรประสงค์ที่จะพ้นจากภาระ นะครับในการจัดการดูแลบำรุงสาธารณูปโภคนะครับเนื่องจาก ในตัวก่อนกฎหมายฉบับปัจจุบันบังคับใช้นะครับบังคับใช้ตามกฎหมายเดิมก็คือเป็นประกาศคณะปฏิวัติฉบับที่สองแปดหกลงวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบห้าปีสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับ ใช้บังคับราวๆกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบหกนะครับบังคับมาจนถึง ราวๆมิถุนากรกฎาคมสี่สามก่อนที่ตัวกฎหมายปัจจุบันบังคับใช้ดังนั้นมันผ่านระยะเวลามาพอสมควรก็ผ่าน ปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆนะครับ ในก่อนกฎหมายฉบับปัจจุบันบังคับใช้เนี่ยผู้จัดสรรสามารถพ้นภาระได้ ตามข้อสามสิบวรรคสองของประกาศคณะปฏิวัติก็คือ แสดงความประสงค์นะครับยกเป็นสาธารณประโยชน์หรือไปจดทะเบียนนะครับ ยกเป็นสาธารณประโยชน์ให้กับท้องถิ่นนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นเทศบาลอบต.นะครับหรืออะไรก็ตาม นะครับก็สามารถพ้นจากภาระได้เลยนะครับเพราะโดยเจตนารมณ์ของประกาศคณะปฏิวัติเนื่องจากตอนนั้นเป็นสภาวะหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองใครที่รับฟังผมบรรยายในเวทีการจัดตั้งการเสวนานะครับผมจะเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ก่อนนะครับว่าทำไมถึงมีที่มาของการจัดสรรที่ดินทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศนะครับก็จากภาวะสงครามโลกครั้งที่สองที่ทำให้ประชาชน ไร้บ้านเรือนนะครับและรัฐบาลของแต่ละประเทศไม่มีเงินนะครับเพราะว่าเงิน สูญเสียไปกับ การทหารการสงครามนะครับซะเยอะ นะครับก็ต้องอธิบายก่อนนะครับเขาเปิดช่องให้เอกชนเข้ามา ช่วยเหลือภาครัฐนะครับในการที่แบ่งเบาได้งบประมาณต่างๆเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของรัฐนะครับตามกฎหมายไม่ว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญของประเทศใดก็ตามนะครับรัฐต้องจัดให้มีบริการสาธารณะจัดให้มีสวัสดิการนะครับ อันนี้ก็มาส่วนของ ทำไมจะต้องมีการจัดตั้งนิติบุคคลนะครับจริงๆแล้วเราต้องมาดูบริบทก่อนถ้าในต่างประเทศเนี่ย จะใช้การบังคับจัดตั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดตั้งก่อน ก่อนตั้งแต่แรกเลยนะครับเหมือนอาคารชุดหรือจัดตั้งเมื่อถึงเกณฑ์การจำหน่ายก็ดีนะครับเพราะว่าในโซนทั้งยุโรปอเมริกาอะไรต่างๆเนี่ยก็ก็มีรายละเอียดปลีกย่อยของเขานะครับแต่ในประเทศไทยประเทศไทยของเราเนี่ยมันไม่ได้ใช้เกณฑ์การจำหน่ายนะครับ จากอดีตจนถึงปัจจุบันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นต้นมาตั้งแต่กรกฎาคม เราใช้เกณฑ์ สาธารณูปโภคนั่นคือตัวสาธารณูปโภคที่ทางผู้จัดสรร หรือผู้พัฒนาโครงการนะครับได้ขออนุญาตกับคณะกรรมการจัดสรรที่ดินระดับจังหวัดไว้ว่ามีอะไรบ้างนะครับเมื่อคณะกรรมการอนุญาตให้ทำการจัดสรรและนะครับก็ โยธาธิการและผังเมืองของจังหวัดนั้นก็มีหน้าที่นะครับเนื่องจากเป็นหนึ่งในคณะกรรมการจัดสรรก็ต้องมีการประมาณราคาการก่อสร้างระบบสาธารณูปโภค ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสมมุติว่าราคาการก่อสร้างร้อยบาท นะครับกฎหมายก็บังคับว่าทางผู้จัดสรรหรือผู้พัฒนาโครงการจะต้องหาหลักประกันหรือแบงก์การันตีนะครับมาการมาค้ำประกันต่อคณะกรรมการจัดสรรที่ดินระดับจังหวัดว่า คุณจะต้องจัดสร้างสาธารณูปโภคให้ครบถ้วนนะครับตามที่ขออนุญาตนะครับแล้วก็มีการวางหลักประกันไว้เป็นประกันว่าหากผู้จัดสรรหรือผู้พัฒนาโครงการไม่สร้างให้ครบถ้วนก็จะมีการปรับจากวงเงินค้ำประกันการก่อสร้างตัวนี้ หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ต้องเข้าใจ concept ก่อน พอหลังจากก่อสร้างเสร็จครบถ้วนตามที่ผู้จัดสรร เห็นว่าครบถ้วนแล้วตามที่ขออนุญาตหน้าที่ของผู้จัดสรรก็คือจะต้องแจ้งต่อคณะกรรมการจัดสรรที่ดินระดับจังหวัด เพื่อให้ออกมาตรวจนะครับก็เป็นการตรวจใหญ่ตามผังตามอะไรพวกนี้ครับก็เป็นชุดใหญ่เลยมาตรวจเขาเรียกว่าเป็นการตรวจถอนค้ำ แอล จี นะครับเป็นตัวการตรวจว่าสาธารณูปโภคที่เขาอ้างว่าได้ขออนุญาตไว้มีการจัดสร้างครบถ้วนแล้วจริงนะครับอพอมาตรวจว่า จัดสร้างครบถ้วน คณะกรรมการจัดสรรที่ดินระดับจังหวัดก็จะมีหนังสืออนุญาตนะครับให้ทางผู้จัดสรรหรือผู้พัฒนาโครงการ ถอนวงเงินค้ำประกันการก่อสร้างออกไปก็คือถอน หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ออกไปแต่กฎหมายก็บังคับอีกนะครับว่า หลังจากถอนค้ำ แอล จี ไปแล้วนะครับอยู่ในประกาศคณะกรรมการจัดสรรที่ดินกลางนะครับในราวปี สี่ห้า นะครับว่า หลังจากถอนค้ำ แอล จี แล้วผู้จัดสรรที่ดินหรือผู้พัฒนาโครงการมีหน้าที่ในการจัดการดูแลบำรุงรักษาสาธารณูปโภคต่อไป อีก หนึ่งปีนะครับหรือไม่น้อยกว่าหนึ่งปี ดังนั้นหลังจากถอนค้ำ แอล จี แล้วก็เป็นกระบวนการที่ เขาจะดูแลต่อไปอีกหนึ่งปีนะครับกระบวนการตอนนี้ ก่อนการแก้ไข พระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดินฉบับที่สองคือก่อนปีห้าแปด ก็จะมีกระบวนการพอครบหนึ่งปีครบดูแลแล้วนะครับก็จะมีการจัดตั้งนิติบุคคลนะครับเสร็จแล้วก็ในส่วนของงานสาธารณูปโภคก็มาเจรจามาส่งมอบกันก็จะเกิดมีในช่วงนั้นก็เป็นปัญหานะครับเรื่องการตีความ สาธารณูปโภคต่างๆว่าการคงสภาพเป็นแบบไหนนะครับกฎหมายเขียนว่าต้อง อยู่ในสภาพดีดังเดิมนะครับทางผู้ซื้อเอง ก็ก็ตีความในส่วนของเราก็เข้าใจเองว่าเอ้มันจะต้องเหมือนใหม่ครั้งแรกสิอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งไม่ได้เข้าใจเจตนารมณ์ของกฎหมายว่าคำว่าสภาพดีดังเดิมนั่นคือสภาพการใช้งานได้ดีนะครับดังนั้นก็เป็นที่มาในการแก้ไขพรบในฉบับที่สามนี้ที่เข้าสู่สภาและผ่านกรรมาธิการนะครับว่าเป็นการแก้นิยามว่าให้คงสภาพการใช้งานได้ดีเพราะว่าเมื่อมีการก่อสร้างแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งปลูกสร้างใดๆก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านอาคารสิ่งพัฒนาที่ดินเมื่อสร้างแล้ว ย่อมมีค่าเสื่อมราคาเกิดขึ้นนะครับ ถ้าท่าน ไม่เชื่อผมท่านลองมีถ้ามีโฉนดบ้านจัดสรรหรือถ้ามีโฉนดที่ดินและมีสิ่งปลูกสร้างท่านลองไปติดต่อสำนักงานที่ดินเพื่อขอราคาประเมินก็ได้ครับก็จะมีราคาที่ดินราคาที่ไม่มีการเสื่อมสภาพคือราคาที่ดิน แต่สิ่งปลูกสร้างจะมีค่าเสื่อมราคาเสมอ นะครับดังนั้นท่านต้องเข้าใจก่อน concept นะครับท่านจะเข้าใจเอ๊ะทำไม กฎหมายเขาว่าอย่างนี้เจตนารมณ์เป็นอย่างนี้นะครับจะได้ไม่ไม่ไปทะเลาะกันนะครับเพราะว่าหลายๆที่ไปทะเลาะกันนะครับจนเป็นที่มาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เกิดเป็นการแก้ไขพรบการจัดที่ดินฉบับที่สองเกิดขึ้นนะครับเกิดกระบวนการเพิ่มขึ้นนะครับหลังจากครบกำหนดหนึ่งปีนะครับเมื่อถอนค้ำไปแล้วครบดูแลแล้วนะครับก็กฎหมายก็บังคับให้ทางผู้จัดสรรจะต้องแจ้งไปยังคณะกรรมการจัดสรรที่ดินจังหวัดนะครับอันนี้ก็เป็นการตรวจรอบที่สามนะครับซึ่งเป็นกระบวนการที่จะต้องให้ตัวแทนของผู้ซื้อบ้านจัดสรรมีส่วนร่วมเป็นสักขีพยานในการร่วมตรวจเขาเรียกเป็นการตรวจแบบ third party นะครับเป็นการ ตรวจรับรองคงสภาพนะครับว่าหนึ่งในการตรวจเข้ามาตรวจนี้หนึ่งวัตถุประสงค์ มาดูว่าสาธารณูปโภคที่จะทำขึ้น ตามแผนผังโครงการนะครับมีการดูแลบำรุงรักษานะครับ ให้อยู่ในสภาพการใช้งานได้ตามปกตินะครับหรือไม่มีการเปลี่ยนแปลงสภาพไปเป็นอย่างอื่นนะครับในอดีตนะครับ ผู้พัฒนาที่ดินหรือผู้จัดสรรได้มีการเอาแปลงสาธารณูปโภคไปทำประโยชน์อย่างอื่นบางทีไปแบ่งแปลงขายก็มีนะครับทำให้ทางผู้ซื้อถูกลิดรอนสิทธิหรือประโยชน์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นกระบวนการที่ว่าก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการจัดตั้งนิติบุคคลนะครับจะต้องมีการตรวจโดยอนุกรรมการตัวแทนผู้ซื้อที่ดินจัดสรรและตัวแทนของโครงการมาร่วมตรวจนะครับโดยทางอนุกรรมการก็จะมีคอมเมนต์อะไรต่างๆนะครับกว่าที่จะออกหนังสือรับรองคงสภาพนะครับเมื่อหนังสือรับรองคงสภาพออกมานะครับหนังสือตัวนี้มีอายุหนึ่งปี นะครับมีอายุหนึ่งปีที่ บังคับกับผู้จัดสรรว่าหากผู้จัดสรรจะดำเนินการตามมาตรา สิบสี่คือก็คือดำเนินการเพื่อพ้นภาระจะต้องดำเนินการภายในหนึ่งปีนะครับถ้าพ้นกำหนดหนึ่งปีนะครับ ผู้จัดสรรหรือผู้พัฒนาโครงการก็จะต้องทำหนังสือเชิญ คณะกรรมการจัดสรรโดยอนุกรรมการเข้ามาตรวจใหม่นะครับเพราะว่าหนังสือหมดอายุ นะครับอันนี้ก็คือเป็นส่วนของกระบวนการที่ก่อนการจัดตั้งนะครับที่มันจะต้องดำเนินการอย่างนี้ อ่ะเราก็กลับมาสู่กระบวนการจัดตั้งกระบวนการจัดตั้งเนี่ย ก็ต้องมาดูวิเคราะห์ตามมาตรา สี่สิบสี่ นะครับซึ่งเป็นตัวหลักเลยที่พรบฉบับนี้กำหนดไว้นะครับว่าในกรณีผู้จัดสรรประสงค์จะพ้นภาระต้องทำอะไรบ้างนะครับก็คือ ตอนนี้ก็จะไปประกอบกับระเบียบคณะกรรมการจัดสรรที่ดินกลางในปี ห้าเก้า ว่าด้วยการโอนสาธารณูปโภคให้กับนิติบุคคล หรือนิติบุคคลตามกฎหมายอื่นแล้วก็พยานน้อยนะครับชื่อยาวมากเลยนะครับจริงๆมีก่อนหน้าฉบับนี้นะก่อนหน้า ระเบียบคณะกรรมการฉบับนี้ก็คือเป็นระเบียบปีสี่ห้า ระเบียบปีสี่ห้าก็คือใช้บังคับ ก่อนพรบฉบับที่สองนะคือบังคับตั้งแต่ จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับเพราะว่ากฎหมายแก้ไขในช่วงกันยาห้าแปด ประกาศนะครับ อันนี้เดี๋ยวผม จะอธิบายในกระบวนการจัดตั้ง ตามระเบียบคณะกรรมการจัดสรรที่ดินกลางฉบับเดิมก่อนนะฉบับเดิมฉบับก่อนยกเลิกมาเป็นปีห้าเก้านะครับในการจัดตั้งนิติบุคคลก็จะต้องมีการทำ หนังสือประกาศพ้นภาระนะครับในหนังสือข้อความของหนังสือประกาศพ้นภาระเป็นหนังสือที่แจ้งผู้ซื้อนะครับว่า ขณะนี้ทางผู้จัดสรรได้ดูแลบำรุงรักษาสาธารณูปโภค ครบตามกำหนดเวลาที่กฎหมายกำหนดและประสงค์จะพ้นภาระโดยมีทรัพย์สินที่ประสงค์โอนอะไรบ้างนะครับมีการทำบัญชีทรัพย์สินที่ประสงค์โอนที่เป็นสาธารณูปโภคตามโครงการและวิธีการจัดสรรนะครับ ซึ่งก็ไม่มีเฉพาะ ประเภทสาธารณูปโภคประเภทอะไรนะครับเลขที่โฉนดเลขที่ดิน นะครับที่ตั้ง นะครับแล้วก็ ขนาดพื้นที่ของสาธารณูปโภคมีแค่นั้นนะครับในเป็นที่เป็นตารางจริงๆแล้วมันเป็นแบบฟอร์มของกรมที่ดินที่เขาทำมาตามระเบียบ นะครับมันจะเป็น pattern แบบนี้นะครับเมื่อ ทำนี้ลักษณะของการส่งก็คือมันไม่ได้มีการบังคับว่า จะส่งลักษณะแบบไหนนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะส่งให้กับทางผู้ซื้ออาจจะเป็นทางไปรษณีย์ สมัยแรกๆก็เป็นทางไปรษณีย์ ลงทะเบียนไปถึงภูมิลำเนา นะครับภูมิลำเนาของผู้ซื้อหรือ หลักฐานที่ปรากฏทางทะเบียนล่าสุดนะครับนั่นก็คือ จากหนังสือทด สิบหก นะครับหนังสือสัญญาซื้อขายที่ดินเนี่ยมันจะมีกำหนดไว้ว่าผู้ซื้อผู้ขายเป็นใครภูมิลำเนาที่ไหนนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครไปคัดหรอกนะครับ ในสมัยนั้นนะครับหรือปัจจุบันเนี่ยผมไม่ทราบนะครับจริงๆแล้วมันต้อง มาทำการปรับปรุง อัปเดตข้อมูลเสมอนะครับว่าตัวผู้ซื้อจริงๆแล้วภูมิลำเนาเขาอยู่ไหนนะครับถ้าเขาอยู่พักอยู่ในโครงการก็โอเค นะครับก็ทำหนังสือ ทำจดหมาย ไปรษณีย์ลงทะเบียน ก็ง่ายหน่อย แต่ถ้าเขาไม่ได้อยู่ในโครงการนะครับ เราก็ต้องมาวิเคราะห์อีกว่าทำยังไงให้เขาได้รับหนังสือนะครับเพราะมันเป็นเจตนารมณ์ของกฎหมาย นี่คือการส่ง หนังสือประกาศพ้นภาระเสร็จแล้วก็ต้องปิดประกาศพ้นภาระตัวนี้ ที่พื้นที่โครงการด้วยนะครับ หรือก็ปิดประกาศไว้ตลอดระยะเวลานะครับในมาตรา สี่สิบสี่ เนี่ย หลักการสำคัญคือการ แจ้งประกาศพ้นภาระและขอให้ทางผู้ซื้อได้รวมตัวกันจัดตั้งนิติบุคคลเนี่ย คอนเซ็ปต์ของกฎหมายคือต้องให้ระยะเวลาของผู้ซื้อในการรวมตัวกันนะครับเพื่อจัดตั้งนิติบุคคลเนี่ยไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบวันเออหนึ่งร้อยแปดสิบวัน ครับแต่ส่วนใหญ่จะกำหนดไว้หนึ่งร้อยแปดสิบวันเขาบอกว่าห้ามน้อยกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบวันได้ไหมได้เกินกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบวันได้ไหมได้นะครับเพราะว่าณปัจจุบันก็หลายๆที่ก็ใช้เป็นอาจจะเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบ วันสองร้อยสิบวันหรือหนึ่งร้อยแปดสิบวันก็แล้วแต่ในหนังสือที่เขาประกาศพ้นภาระนะครับ นั้น การนับ เขาเรียกการนับ ระยะเวลา เมื่อหนังสือประกาศพ้นภาระไปแล้วระยะเวลาเริ่มต้นเมื่อไหร่ ระยะเวลาเริ่มต้น เมื่อ ผู้ซื้อที่ดินรายสุดท้าย ได้รับหนังสือประกาศพ้นภาระ นะครับโดยต้องปิดประกาศในในโครงการด้วยนะหนังสือประกาศพ้นภาระเนี่ย ประกาศไว้ไม่น้อยกว่าระยะเวลาที่กำหนดก็คือไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะตามที่หนังสือประกาศพ้นภาระ ถ้าครบเงื่อนไขในองค์ประกอบนี้ ถือว่าเริ่มนับหนึ่งวันที่หนึ่งเริ่มต้นนะครับ นี่คือหนังสือประกาศพ้นภาระ นะเป็นคนละส่วนกับหนังสือเชิญประชุมนะเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยจะส่งมาพร้อมกันเป็นแพ็กเกจแพ็กเกจแล้วก็ทำให้ทางผู้ซื้อสับสน นะครับสับสนว่า กระบวนการจริงๆแล้วมันมันเป็นยังไงแล้วก็ไม่มีใครมาอธิบายนะครับผมก็ถือว่ามาทำความเข้าใจก่อน นะครับในกระบวนการของการจัดตั้งนิติบุคคลอันนี้ก็สิบแปดนาทีเศษแล้วผมขอเป็น episode ที่หนึ่งแล้วกันนะครับเพื่อมันมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะแล้วก็ในผมในส่วนของ ทางด้านวิชาการด้านกฎหมายจริงๆแล้ว เป็นวุฒิอาสาธนาคารสมองด้วยนะครับเราก็ไม่มีหน้าที่ในการหวงกั้นความรู้นะครับเพราะว่าความรู้จริงๆแล้วก็ไม่ใช่ของผมคนเดียวบางทีก็มาจากภูมิปัญญาของครูบาอาจารย์อะไรต่างๆจากประสบการณ์ที่ผ่านมาจากหลายๆท่านด้วยนะครับไม่ใช่ของผมคนเดียวซึ่งมันควรจะต้องตกไปเป็นภูมิปัญญาของแผ่นดินตามเจตนารมณ์ของวุฒิอาสาธนาคารสมองภายใต้พระบรมราชเสาวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถซึ่งมีพระดำริให้มีธนาคารสมองเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับก็ สิบเก้านาทีเศษเศษและถือว่าสมควรแก่เวลา ผมเอ็มกันตโชตินิราชภัยและช่องสื่อสาธารณะเพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชื่อช่อง M Property และช่อง M Property ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามช่องในทาง YouTube นะครับ TikTok หน้า Facebook Fanpage ในชื่อ M Property นะครับ จะติดต่อเรียกใช้บริการอะไรต่างๆที่เรามี นะครับก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาขออนุญาตลาไปก่อนและสวัสดีครับ